สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหุ้มฝาครอบท่อ GIORNO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้เพื่อนๆชมนะครับ โดยชิ้นงานชิ้นนี้นะครับผมจะใช้เป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองในการหุ้มนะครับ โอเคครับวิธีการทำจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำงานดิบไปทำการขัดกระดาษทรายเปิดผิวก่อนนะครับ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์ แปดสิบ ให้เพื่อนๆใช้วิธีการขัดน้ำนะครับ เมื่อขัดเปิดผิวเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ผิวชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะใช้เรซินผสมโคบอลแล้ว ยี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีก สอง หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นกาวนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการทาบางๆนะครับ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เมื่อเพื่อนทำการทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณกลางชิ้นงานนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเนื้อชิ้นงานของเพื่อนๆเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ สามารถขัดเปิดผิวแล้วก็ทาชั้นกาวแบบในคลิปได้เลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องทาชั้นพื้นสีดำนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ทำการทิ้งชิ้นงานไว้อีก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนนี้เราจะมาทำการเช็คเรซินชั้นกาวกันนะครับ ถ้าเรซินยังมีความเหนียวแต่ไม่ติดนิ้วก็แสดงว่าพร้อมเป็นกาว เพื่อนๆสามารถหุ้มผ้าคาร์บอนได้เลยนะครับ โดยผ้าคาร์บอนที่ผมใช้หุ้มชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ จะเป็นผ้าคาร์บอนแท้ลายสองขนาด ยี่สิบห้าคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ในการหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆทำการวางผ้าไปที่กึ่งกลางชิ้นงานก่อนนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ไล่กดผ้าตรงบริเวณกลางชิ้นงานให้แนบสนิทนะครับ เมื่อผ้าตรงกลางแนบสนิทเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ขึ้นมากดผ้าตรงบริเวณร่องลึกด้านบนนะครับ เพื่อนๆทำการกดผ้าตรงบริเวณร่องลึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ สเต็ปสุดท้ายก็ให้เพื่อนทำการไล่กดผ้าตรงบริเวณขอบชิ้นงานให้รอบได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการหุ้มผ้าคาร์บอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานให้รอบทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการแปะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการตัดผ้าส่วนเกินตามแนวกระดาษกาวที่เพื่อนๆได้แปะไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆทำการตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลแล้ว ยี่สิบ กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีก สอง หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้หลักการเดียวกับการทาชั้นกาวเลยนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการทาบางๆนะครับ โดยเน้นทาไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เพื่อนๆทำการทาตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นค่อยขึ้นไปทาตรงบริเวณผิวกลางชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการทาเรซินชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมได้ทิ้งชิ้นงานไว้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เรซินแห้งสนิทนะครับ ในระหว่างที่ผมกำลังรอให้ชั้นที่หนึ่งแห้งนะครับ ผมก็นำแผ่นพลาสติกมาทำการคลุมและกดเอาไว้นะครับ เพื่อต้องการให้ผ้าคาร์บอนแนบสนิทกับชิ้นงานมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเรซินแห้งสนิทนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถแกะแผ่นพลาสติกออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการแกะแผ่นพลาสติกออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ผ้าคาร์บอนที่แนบสนิทกับชิ้นงานแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของรอยเส้นเรซินที่เกิดจากพลาสติกอันนี้ไม่เป็นอะไรนะครับ พอเวลาเพื่อนๆทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดนะครับ รอยเส้นๆพวกนี้ก็จะหายไปเองนะครับ เพียงระวังอย่าให้ลายผ้าคาร์บอนเบี้ยวหรือยับอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทำการเช็คชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ทำการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดต่อได้เลยนะครับ โดยอัตราส่วนผสมที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เรซินผสมโคบอลแล้ว ห้าสิบ กรัม บวกกับโมโนสไตรีน สอง กรัม บวกกับตัวเร่งแข็งอีก ห้า หยดนะครับ ในการทาเรซินชั้นที่สองถึงชั้นที่เจ็ดนะครับเพื่อนๆสามารถทาแบบหนาได้เลยนะครับโดยแต่ละชั้นนะครับให้เพื่อนๆเว้นระยะห่างในการทาชั้นละหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับก็ให้เพื่อนทำการทาแบบนี้เหมือนเดิมวนไปให้ครบเจ็ดชั้นนะครับเมื่อทาถึงชั้นที่เจ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ทิ้งชิ้นงานไว้อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้ผมก็ได้ทำการทาเรซินครบเจ็ดชั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้เรซินแห้งสนิทนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการแกะกระดาษกาวตรงบริเวณขอบด้านหลังของชิ้นงานออกทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการแกะกระดาษกาวตรงบริเวณด้านหลังของชิ้นงานออกเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้ทำการตัดเจียผ้าส่วนเกินออกทั้งหมดได้เลยนะครับ ในการตัดเจียนะครับเริ่มต้นผมจะใช้เป็นใบตัดเพชรนะครับทำการไล่ตัดผ้าส่วนเกินออกให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับก็คือผ้าตรงบริเวณขอบชิ้นงานนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆทำการไล่ตัดผ้าส่วนเกินตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนใช้ดอกสว่านแกนสามมิลนะครับทำการเจาะคว้านรูใส่น็อตนะครับหรือตรงบริเวณรูช่องลมนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ผลที่เราต้องใช้ดอกสว่านแกนสามมิลเจาะน้ำไปก่อนนะครับเพื่อต้องการขยายรูนะครับเพื่อที่จะต้องการให้หัวกระดาษทรายนะครับสามารถเข้าไปเจียแต่งขอบรูด้านในของชิ้นงานได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการเจาะขยายรูเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆใช้หัวกระดาษทรายใหญ่เบอร์แปดสิบทำการไล่เจียขอบชิ้นงานแล้วก็ขอบของรูชิ้นงานให้เรียบทั้งหมดได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับก็ให้เพื่อนๆค่อยๆไล่เจียขอบชิ้นงานให้เรียบทั้งหมดได้เลยนะครับแนะนำเพิ่มเติมนะครับเมื่อเพื่อนใช้หัวกระดาษทรายไล่เจียขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนใช้ตะไบนะครับทำการไล่เก็บขอบชิ้นงานให้เรียบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับเมื่อเพื่อนทำการไล่เจียขอบชิ้นงานแล้วก็ขอบรูใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาทำการเจียขอบรูของช่องลมอีกสองช่องนะครับซึ่งเป็นรูที่เล็กนะครับหัวกระดาษทรายเล็กไม่สามารถเข้าได้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นดอกคาร์บายแกนสามมิลนะครับทำการเจียแต่งขอบรูช่องลมทั้งสองช่องนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับตรงบริเวณช่องลมสองช่องนี้นะครับเพื่อนๆใช้ดอกสว่านแกนสามมิลเจาะน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนใช้ตะไบแบนกับตะไบกลมมาทำการเก็บขอบจะเนียนแล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับเพราะว่าชิ้นงานชิ้นนี้นะครับเมื่อผมใช้ดอกคาร์บายทำการเจียแต่งขอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะนำตะไบมาทำการเก็บขอบอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าการใช้ดอกคาร์บายมาช่วยเจียนะครับจะทำให้งานเราเสร็จเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการตัดเจียขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนสังเกตนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตรงบริเวณขอบชิ้นงานแล้วก็รูชิ้นงานนะครับเรียบเสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนทำการพ่นสเปรย์สีดำลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับ ในการพ่นสเปรย์สีดำนะครับเริ่มต้นก็ให้เพื่อนทำการพ่นไปที่บริเวณขอบของชิ้นงานก่อนนะครับเพื่อทำการเก็บขอบชิ้นงานให้เป็นสีดำให้เรียบร้อยเมื่อเพื่อนพ่นตรงบริเวณขอบชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้ขึ้นไปพ่นตรงบริเวณกลางชิ้นงานได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการพ่นสเปรย์สีดำเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้ทิ้งชิ้นงานไว้อีก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับทิ้งไว้ให้สีดำแห้งสนิทนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำการเช็คสีดำกันนะครับก็ตอนนี้สีดำแห้งสนิทนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนทำการขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบได้เลยนะครับ โดยกระดาษทรายที่ใช้ขัดนะครับก็จะมีเบอร์หนึ่งร้อย สามร้อยยี่สิบแล้วก็เบอร์พันให้เพื่อนใช้วิธีการขัดน้ำนะครับทำการไล่ขัดจากเบอร์หยาบไปเบอร์ละเอียดได้เลยนะครับ เริ่มต้นก็ให้เพื่อนใช้กระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยขัดเป็นหลักก่อนนะครับขัดให้สีดำหลุดออกประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อจากนั้นก็ให้ใช้เบอร์สามร้อยยี่สิบแล้วก็เบอร์พันทำการขัดตามได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทำการไล่ขัดกระดาษทรายปรับผิวชิ้นงานให้เรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้นำชิ้นงานไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ทำการเป่าหรือเช็ดให้ชิ้นงานแห้งสะอาดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ผิวชิ้นงานเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับและขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับ ในการพ่นแลกเกอร์เคลือบเงานะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการพ่นสองรอบนะครับโดยรอบแรกนะครับให้ทำการสาดบางๆให้ทั่วชิ้นงานก่อนนะครับเมื่อพ่นรอบแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้ทิ้งชิ้นงานไว้ก่อนสิบนาทีเมื่อครบสิบนาทีเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการพ่นอัดเงารอบที่สองต่อได้เลยนะครับต่อจากนั้นนะครับก็ให้ทำการทิ้งชั้นที่สองไว้อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับทิ้งให้แลกเกอร์แห้งสนิทนะครับ โอเคครับเมื่อแลกเกอร์แห้งสนิทก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ชิ้นงานคาร์บอนเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางในการหุ้มฝาครอบท่อ GIORNO หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้นะครับหรือเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังฝึกหุ้มคาร์บอนแท้อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ